สวัสดีครับภาคอีสานบ้านเฮาครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ได้ อิหยังล่ะเจ้าสั่งอิหยังมา
ต้มอึ่งมากิน
ฮะ
ต้มอึ่ง
กระดูกอ่อน กระดูกอ่อนครับผมนี่แหละกระดูกอ่อนกับ หยังล่ะนี่
ย่างก้อย
ย่างก้อยย่างก้อยแซ่บๆครับพี่น้องมา ครับผมมา กับบรรยากาศ
ฝนรินริน
พายุฝนรินๆเอ้าใส่ละเห็นนี่บ่เอาแล้วเอา
เห็นอยู่
นี่ละเอา กับฝนรินๆพี่น้องนี่ล่ะโหออกโหอื่นนี่ออกแล้วบ่ฮึดอก นี่ก็ผัก แกล้มพี่น้องผักแกล้ม นี่ละเอามาแซ่บๆครับผมมา กินรส มาเด้อครับเด้อถือถ้วยถือบวงถือช้อนถือจานมานั่งกินนำกันแซ่บๆหลายๆคนก็แซ่บตัว นั่งสองคนไอ้แบะอยู่นี่ล่ะ
เนื้อก็ตอนใหญ่ๆเลยเนาะ เนาะ
เด้อผักยังอ่อน
ผักกาดหึ่น ผักกาดหิน
มันคือกรอบอะ
เดาเลยนี่แม่นบ่
อะไร ย่างก้อยครับ ร้านลาบยโส แซ่บครับ อ่อน น้องแวนบ่
ข่อยว่ามันเค็มเลย
เข้มข้นบ่
อันเนี้ยมันเค็ม เนี่ย แต่ว่า
แต่รสชาติเก่านะ
แซ่บ
เนาะ เจอตึกรับรู้
อืม บ่เป็นตาอยากเขาเนาะ
เอ้ย
ฮะ บ่เป็นกินบ่เป็นตาอยากเขา
กินเรื่อยๆ
โอ้ย
เอ็นกรอบ อุ้ย กระดูกอ่อน เอ้า บ่มักบ่
มัก
โอ้ย มือสั่นพี่น้อง หิวข้าวแฮง
สุดยอด
เห็ดเข็มเนาะ โอเค เดี๋ยวมื้อรุ่นนี่ไปแมคโครนี่ซื้อมาเฮ็ดเองดีกว่า เนาะ
โอ้ย
เป็นหยัง
ตะไคร้คาคอ
เฮ็ดแนวใดล่ะบัด นั่นแหละ
ใช่ รสอิหยังนะ
ออเรนจ์ เลมอนมะนาว
รู้สึกดีเลย
เสียง <laughs> แซ่บแซ่บเนี่ย ซื้อมาเฮ็ดกินอยู่แบบมื้อรุ่น กระดูก ตอนนี้หมูกระดูกละอันโลละ200เด้ สิซื้ออยู่ในตู้
อืม
มันก็ขึ้นสูงคักเลยว่า พี่ถามมึงโลละ200ก็เลยเอาแผงหนึ่ง
บ่จักซื้อเฮ็ดหยังเนาะ แพงบ่ต้องซื้อมัน
ร้านอัน
ไปกินอย่างอื่น
ร้านผู้ชายอะนะ ที่อัน
บ่ใช่เชื่อนบ่
<laughs> ที่ถามก็ยังบ่แม่นถือบังคับมาขายนะ <laughs> จำได้บ่ <laughs> เพราะมันตลาดฝั่งนั้นไง ตลาดตรงข้ามกับเซเว่นไง
หืม
ผักแนวแซ่บ
มื้อนั้นเราไปกินร้านอันนั้นเนาะ กินอะไรอย่าง อะไรอย่างบุฟเฟ่ต์ กินได้หลายอย่างสบายใจ แหมจะแหลกเลยค่าข้อเลยอะ
พกเอาน้ำปลาไปนำ
เพื่อ
อ๋อสิเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาให้
น้ำจิ้มเขาก็มี
จิ้มซีฟู้ดบ่
จัก บ่ค่อยมีกระดูกอ่อนเนาะ
อืม
มีแต่ เนื้อหมู อืม
อืม แซ่บ เห็ด หอมดีครับ ต้มแซ่บกระดูกอ่อน พี่น้อง พอกินอยู่ครับผม เอ้ยปะติ บอก
เจ็บปากซื่อๆ
พ่อกับข้าวเหนียวก็เลย
ค่อยกินอันนั้นติค่อยอิ่มอัน
โอ้ปูอัด
ขนมปัง ขนมปังไข่กุ้ง
แม่นแล้วโอ้ถือว่ากินได้หลายเด้นี่ เพราะว่าขนมปังกับ แป้ง เขาเจ้าเอาของมาลงใหม่
มีมันบ่
อืม มัน
มันบ่มาบ่
อืม มันขาด
มันไปใส่ เออ
อืม
คือห้องดีแต่ท้องน่ะ
อืมพยาธิ
แม่นติ
โอ้โห โอ้ย มาหมดพวง
เหลือข้าว เอาไว้กินกับเกลือ
อืมพ่อ
เกลือก็เบิด ขอน้ำโค้กหน่อย
โอ้ จำยกเลย
อ่ะกินบ่ เบิดล่ะบ่กินหรอก
อืม
เบิด
เอาเลย เอาเลย บ่ค่อยมักปานใด
สดน้ำได้สำลักครับ
ย่างเสือ อืม
เฮ้ย
แม่ อืมกลายหนึ่ง อ๋ออันฟักแล้วก็เอาใส่เนาะเป็นตอนเป็นตอนแล้วก็ถิ่มลงถิ่มลงเนาะ
เนื้ออะไรอ่ะ เนื้อหมูบ่ อืมกระดูกอ่อนมันแพง ไปไหม
แม่นบ่ แมคโครได้ไปเอานะ
กระดูกอ่อนมันแพง
พวกเนื้อไปซื้อแมคโคร
เขาเลยเอา ชิ้นเนื้อผสมใส่มา
เนื้อหรือหมูวะ
โอ้ยเนื้อหมู
บ่ กระดูกอ่อนหมูเนาะ
อืม เป็นแบบกระดูกอ่อนมันแพงกระดูกอ่อนมีบ่กี่ชิ้นนอกนั้นเป็นเนื้อหมู แซ่บอิ่ม
อืม โอเค นี่แหละครับ เป็นอาหาร ของพวกเฮามื้อนี้นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
อาหารแลง
อาหารแลงครับผมเนี่ย
มื้อนี้กินง่ายๆซื้อเขากิน
มันเหลือเนาะเหลือนี่ก็เอาเก็บไว้ใส่ตู้เย็นนะครับผมก็อุ่นกินมื้ออื่น
โอ้ยบ่ฮอดมื้ออื่นดอก
ฮะ
ข้าวเหนียวก็เหลือ ดึกมาก็หิว
บ่ อืม อ่า
เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องมื้อหน้าจั่งสิมาใหม่
ครับผมฝากด้วยครับเด้อ ซอยส่งเสริมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องฮักเด้ออีสานบ้านเฮานะครับเด้อนะครับที่เพื่อให้เป็นกำลังใจให้ พวกเฮาสองคนเฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะซอยกันสนับสนุนนะครับผม คนละ1 Subscribe นะครับผมนะครับซอยสนับสนุนนะพี่น้องเด้อ ก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ พี่น้องที่กด Subscribe นะกดติดตามให้แล้วนะครับผมขอขอบพระคุณมากครับสำหรับฮักเด้ออีสานบ้านเฮาไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ